สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเช้าอันสดใสครับ แดดออกครับมื้อนี้ รถก็เข้าโกดังเบิดแล้วครับมื้อนี้
ข้อไปสิฮัก
คันน้อยก็เข้าแล้วคันน้อยมาใส่คันน้อย มาเติมอำเภอใด อำเภอศรีรัตนะ
ท่านอยู่การเราป๊อด
ครับ จังหวัดศรีสะเกษ ส่วนใหญ่ก็เข้ามาแล้วครับนี่ชุดใหญ่เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้ว กำลังล้างรถครับคุณ ล้างรถโดย หนุ่มใต้เด็กใต้สตอ กำลังล้างรถครับ มาถึงโกดังก็ล้างรถครับนี่โอ้ป๋าหน่วย ป๋าคือได้เด็กล้างรถดีแท้
เด็กมาจากสุราษฎร์
เด็กเด็กเด็กใต้สตอเลยใช่ไหม
สุราษฎร์ คนอะไรกลับมาโกดังแล้วมีความสุขแท้
<laughs>
ไปไหนแล้ว
ไม่รู้ เด็กใต้สตอครับกำลังล้างโอ้นี่หมวกเดี๋ยวหมวกจะได้ทำ สีใหม่นะครับนี่ ทำเองได้ไหมป่ะ มันต้องขัดก่อนเนาะ ต้องต้องขัดก่อนครับนี่กำลังล้างรถครับมาถึงโกดังแล้ว พักอีก วันนี้วันที่สิบสิบสิบเอ็ดสิบสองพักอีกสามวันครับ นี่พักอีกสามวัน ลุยงานกันต่อครับบรรยากาศล้างโกดังครับพี่น้อง มาแล้ว ส่วนรถเฮียเฮากะ เอาของลงแล้วนะครับเพราะว่า อ่าบุคลากรเราไม่พอนะครับ มีงานอยู่นะครับมีมีงานจ้างเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมกะงดรับมาประมาณ ปีกว่าแล้วนะครับ แต่ว่าของเพิ่งรื้อลง อาทิตย์เมื่อกี้นะครับผม
เอาไปแวะถึงว่าท่านเวทีโอเว่น
เครื่องปั่นไฟก็ ยังอยู่ครับ
เว้นวันละเว
นี่
สวัสดีครับที่นอนดีที่นอนใสครับ
นี่ที่นอนครับ
ที่เป็นตู้ครับบ้านตู้
ชุดน้อยก็เดี๋ยว จะ ไป เอาคันใหม่นะครับมาใส่ ตอนแรกว่าสิเอาคันนี้ใส่นะครับก็เลย คิดใหม่แล้วครับเดี๋ยวไปเอา รถใหม่มาใส่เลยครับนี่ คันนี้ ส่วนคันนี้ก็คือเก่าครับ เหมือนเดิมครับ
แต่บริเทียมมากก็ขอกินอยู่นี่
เอาภาพบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากพี่ฝากน้องครับ เอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่รับชมคลิปครับสวัสดีครับ